เป็นวันออกพรรษาปวารณา สำหรับพระภิกษุ ที่อยู่จำพรรษา ในไตรมาส3 เดือน การอยู่จำพรรษา ก็เป็นการอยู่ การฝน ไม่ใช่อย่างอื่นใด ฤดูฝนนั่นไปมาทางไหนมันไม่สะดวก สำหรับแต่ครั้งพุทธเจ้านั่น ถนนหนทางก็ไม่สะดวก ทางเดินธรรมดา เมื่อหน้าฝนมาแล้วก็เป็นตมเป็นโคลน จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก แล้วตามตำรากล่าวไว้ว่า พระเที่ยวไปในฤดูฝน ไปเหยียบคันนาเขา ทำคันนาเขาให้ยุบไปเสียไป เหยียบต้นข้าวเขา พระศาสดาอาศัยเหตุอันนี้ ปรารภเหตุอันนี้ ก็จึงได้วางระเบียบลง ให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรอยู่จำพรรษา ตลอดฤดูฝน แล้วนอกจากที่ว่าอยู่การฝนแล้ว ก็มีประโยชน์อยู่หลายอย่าง ผู้ที่บวชเข้ามาใหม่ ก็ได้ตั้งอกตั้งใจฝึกตน อยู่ใกล้กับอุปัชฌาย์อาจารย์ ได้ฝึกฝนอบรมตนได้ศึกษาธรรมวินัย ให้รู้ให้เข้าใจ แล้วก็ผู้ที่ ประกอบทางสมถะวิปัสสนา ก็ได้ตั้งอกตั้งใจ เจริญสมถะวิปัสสนา ให้แก่กล้าขึ้นในตน เพื่อมุ่งบรรลุคุณธรรม สูงขึ้นไปโดยลำดับ นอกจากนี้แล้ว ก็ยัง เป็นประโยชน์แก่ ทายกทายิกา ผู้ต้องการบุญ จะได้ทำบุญถวายทาน ให้ตามต้องการของตนได้ เพราะการให้ทานในพุทธศาสนา เราก็ต้องให้ทานแก่พระสงฆ์ เมื่อไม่มีพระสงฆ์หรือมีน้อย มันก็ไม่พอกับความประสงค์ของ ญาติโยม ผู้ที่ต้องการจะ ทำบุญถวายทานให้มากสักหน่อย แล้วก็ ในฤดูการเข้าพรรษา สำหรับทายกทายิกาก็ชอบ นิยม ทำข้อวัดปฏิบัติ ให้สมบูรณ์ ถ้านอกพรรษาออกไปแล้วก็มีกิจการงานอะไรต่ออะไร การทำข้อวัดปฏิบัติก็ย่อหย่อนไป ดังนั้นในพรรษานี้จึงชื่อว่า มันมีประโยชน์ทั้งพระสงฆ์สามเณร มีประโยชน์ทั้งทายกทายิกา จะได้ตั้งหน้าบำเพ็ญบุญกุศล ให้เจริญงอกงามขึ้นในตน สำหรับผู้ที่บวชชั่วคราว เมื่อบวชเข้ามาแล้วตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติไป ให้เต็มที่ ฝึกใจของตนให้เข้มแข็ง ตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศล เช่นนี้ก็ยังนับว่าเป็นอุปนิสัยปัจจัย ติดตนไป เมื่อศึกขาลาเพศออกไปแล้ว ก็จะไม่ละทิ้งข้อปฏิบัติที่เคยทำมา อันใดที่มันพอจะทำได้ เราก็ถือเอาเป็นข้อปฏิบัติประจำตัว ถ้าสึกออกไปแล้วก็ไปละเลยเสียทั้งหมดเลย ทำตนเป็นอยู่อย่างไรก่อนบวช เมื่อสึกออกไปแล้วก็ทำตนเหมือน ก่อนบวชนั้นเหมือนเดิม ไอ้อย่างนี้การบวชเข้ามาแล้วก็ มันก็ไม่มีความหมายอะไร เท่าไรนัก มันไม่ เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ ให้ดีขึ้นกว่าเก่า จึงว่ามันไม่มีความหมายนั่นเอง ฉะนั้นผู้ที่ บวชเข้ามาแล้วได้ฟังคำสอน ของพระพุทธเจ้ารู้จักแนวทางข้อปฏิบัติ รู้จักบาปรู้จักบุญรู้จักคุณจักโทษแล้วอย่างนี้ เมื่ออยู่ไม่ได้ลาสิกขาออกไป ก็ต้องเลือกปฏิบัติ สิ่งใดมันเป็นโทษก็เว้นสิ่งใดเป็นคุณเป็นบุญกุศลก็ทำกันไป อย่างนี้ก็จึงคุ้มค่าของการมาบวช ชั่วระยะ 3-4 เดือน <coughs> พอจะได้เป็นอุปนิสัยปัจจัยติดตนไป ทำให้ตนได้สั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้น โดยลำดับ แม้เป็นคฤหัสถ์ก็ สั่งสมบุญกุศลได้ ในขั้นของคฤหัสถ์ถ้าไม่ประมาท ถ้าประมาทแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในเพศไหน ก็สั่งสมบุญกุศลไม่ได้เต็มที่ ความประมาทหมายความเลินเล่อไม่เอาใจใส่ ไม่ สำรวมตน ไม่สำรวมความรู้สึก อันเป็นบุญเป็นกุศลให้ตั้งมั่นยั่งยืนต่อไป ปล่อยให้จิตใจเสื่อมจากบุญจากกุศลไป อย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในความประมาท เมื่อทำบุญกุศลให้เกิดขึ้นแล้วก็รักษาบุญกุศลไว้ไม่ได้ เช่นนี้ มันก็นับว่าการดำรงชีวิตอยู่ ในโลกนี้ก็ถ้าเปรียบกับพวก พ่อค้าแม่ค้าแล้ว พ่อค้าแม่ค้านั่นก็ทำการค้าไปขาดทุนนะ ไม่มีกำไรเลย อันนี้ฉันใด การเข้ามาบวชในพุทธศาสนานี่ก็ดีหรือการมาปฏิบัติ ธรรมในระหว่าง พรรษาของทายกทายิกา ถ้าตั้งอยู่ในความประมาทแล้วมันก็ไม่มีอานิสงส์มาก มันก็มีอานิสงส์น้อย นั่น ความไม่ประมาท คือความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ รักษาจิตใจของตนให้ตั้งมั่นอยู่ใน บุญในกุศลเรื่อยไป ไม่ให้จิตใจของตนห่างจากบุญจากคุณ ทำอย่างไรใจของตนจะมั่นอยู่ในบุญในคุณ ก็ปลอบใจสอนใจของตนไป หาอุบายเตือนใจของตนเสมอว่า ชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของแน่นอน แต่จะตายวันไหนก็รู้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นอย่าประมาท ต้องเตรียมตัวไว้เสมอ เพราะความตายนี่ มันมีลักษณะอาการต่างๆกัน บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นานจึงตาย แต่บางคนเพียงแต่เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้น วันเดียวตายก็มี ชั่วโมงเดียวตายก็มี มันเอาแน่นอนไม่ได้เลยชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทก็เตือนตนเข้าไป เมื่อตนประมาทปล่อยใจให้ โลเลเหลวไหลไปแล้วไม่มั่นอยู่ในบุญในคุณ ตายลงไปก็ไม่ได้บุญได้กุศลเป็นที่พึ่งไป เหมือนอย่างพระเจ้าอาโศกะมหาราช อยู่ในประเทศอินเดียครั้งนั้น เป็นอัครศาสนูปถัมภ์ ตอนทำสังคายนาครั้งที่3นั่น ปานนั้นแล้วก็ยัง มีศรัทธาสร้างพระวิหาร ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ไว้แล้วทำบุญฉลอง7 ปี 7 เดือน 7 วัน นำมีซ้ำ ยังไม่จุใจ เอาสำลีซุปน้ำมันพันกายนี้ หมดและจุดไฟเผาตัวเอง เป็นพุทธบูชา แต่เดชะบุญรักษาไว้ไฟไม่ไหม้เลยไหม้แต่สำลี เท่านั้น แต่ถึงกระนั้นทำบุญกุศลมากมายปะนั้น การที่ไม่สำรวมใจไม่มีภาวนา เมื่อเวลาเจ็บหนักลงจวนจะสวรรคต พวกเสนาอามาตย์ มาประชุมกัน ติเตียนพระราชาว่า ทำทรัพย์สมบัติของตระกูลกษัตริย์นี่ ให้น้อยลงให้หมดไปสิ้นไป ด้วยการ ทำบุญบริจาคทาน พอ อโศกะมหาราชได้ฟังอย่างนั้นก็น้อยพระทัย เสียใจอย่างแรง ไม่รู้ว่าจะทำไงตัวก็เจ็บหนักลงแล้ว จะทำอะไรกับเพื่อนก็ไม่ได้ มีแต่กลุ้มใจอยู่ ไปในที่สุดก็ตาย พอตายแล้ว กรรมนั้นมันก็นำจิตวิญญาณให้ไปเกิดเป็นงูเหลือม หากินปลาอยู่ในท้องทะเล แต่เดชะบุญ ได้ลูกชายเป็นพระอรหันต์ พระมหินทะเถระเจ้า ได้เข้าฌานและพิจารณาดู จิตวิญญาณบิดาของตนเอาไปเกิดที่ไหน ท่านก็รู้ได้ว่าไปเป็นงูเหลือม หากินปลาอยู่ชายทะเล ท่านจึงได้เข้าฌานเหาะไป ตักเตือน บิดาให้ระลึกถึงบุญกุศล ที่ตนทำมา เมื่อบิดาได้รับตักเตือนมีสติ ระลึกถึงบุญกุศลได้ พอหมดอายุจากงูเหลือม นั้นก็ได้ขึ้นไปเกิดสวรรค์ นี่แหละที่ยกเรื่องราวนี้ให้ฟังมา ก็ เป็นอันได้ความว่า คนเรานี่ถ้าอยู่ปราศจากสติสัมปชัญญะ แล้วอย่างนี้ท่านถือว่าอยู่โดยความประมาท เพราะคนอยู่ปราศจากสติสัมปชัญญะนี่ ไม่รักษาจิตใจตัวเอง ใจ คิด ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปไงก็ปล่อยให้มันไปอย่างนั้น ใจมัวหมองอยู่อย่างไรก็ให้มันมัวหมองอยู่อย่างนั้น ใจมันเป็นทุกข์เป็นโศกอยู่อย่างไรก็ปล่อยให้มันเป็นทุกข์เป็นโศกอยู่อย่างนั้น การปล่อยจิตใจของตนให้เป็นไปตามยถากรรมอย่างนี้ท่านเรียกว่าอยู่ ด้วยความประมาท ให้เข้าใจ ผู้ไม่ประมาทเมื่อรู้ว่าจิตใจของตนมันมัวหมองอยู่ด้วยเรื่องอะไร เช่นนี้แล้วก็พยายาม สอนใจของตนให้ละเรื่องนั้น เมื่อละเรื่องนั้นได้แล้ว จิตใจก็ผ่องใสคืนมา เมื่อกิเลสอันนั้นมันระงับไปจากจิตใจแล้วใจก็ผ่องใสอยู่ตามเดิม นี่ ทำอย่างนี้จึงเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท พยายามชำระตนให้ผ่องใสสะอาดอยู่เรื่อยไป นี่เป็นจุดมุ่งหมาย ของ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์เจ้าทรงสอนให้ปรารภความเพียรอยู่บ่อยๆนั่นแหละ การปรารภความเพียรก็หมายความว่า เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะระลึกเข้ามาดูกายดูใจตัวเองอยู่เสมอ ใจตนเองเป็นปกติอยู่หรือว่ามันหวั่นไหวมันเดือดร้อนด้วยเรื่องอะไร อย่างนี้นะ เราต้องเพียรเพ่งพินิจดูกายดูจิตอันนี้ เอาร่างกายนี่มันไม่ยั่งยืนมันเป็นอย่างไร ก็เพ่งดูให้มันรู้ความจริงของร่างกายนี้ ใจตนเองเป็นยังไงอยู่เวลาเนี่ย มันรู้แจ้งอะไรอยู่บ้างนะ หรือมันไม่รู้แจ้ง มันสงสัยลังเลอะไร นี่ต้องเพ่งพินิจดูใจตัวเอง เมื่อรู้ว่าใจเนี่ยมันไม่รู้แจ้งในเรื่องนั้นอยู่ ก็กำหนดพิจารณาเรื่องนั้น ไปโดยลำดับ จนกว่ามันจะรู้แจ้ง เห็นจริงในเรื่องนั้นนั้น อย่างนี้แหละจึงชื่อว่าเป็นผู้ มีความเพียร ไม่ประมาท เพียรฝึกใจสอนใจของตนเอง ให้ละความยึดความถือ เรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆในโลก พูดสั้นๆนะ เพียรละความโกรธ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะ รู้ว่าตนนั้นได้โกรธให้ใครต่อใครมา แล้วอย่างนี้นะก็มาสอนใจของตนให้เบื่อหน่ายให้เห็นโทษ ในความโกรธนั้น อย่าไปชื่นชมยินดีกับความโกรธ แต่คนส่วนหลายนะ เมื่อได้โกรธเพื่อนแล้วนั่นนะ ดีใจ สบายใจดีก็มี ถ้าไม่ได้โกรธแล้วมันขุ่นเคืองอยู่งั้นแหละไม่สบายใจ ได้โอกาสก็หาเรื่องโกรธเพื่อนเข้าไป เมื่อโกรธเพื่อนผ่านไปแล้วก็สบายใจอย่างนี้ก็มี อันนั้นเลยว่า มันยึดเอาความโกรธเป็นเรือนนอน ถึงมีความสบายได้ก็สบายในขณะ ที่ความโกรธมันไม่แผงฤทธิ์ ครั้นเมื่อความโกรธมันแผงฤทธิ์ขึ้นมาแล้ว มันก็ร้อนใจ เดือดร้อนใจอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ฤทธิ์เดชของความโกรธนั่นนะ มันมีพิษร้ายยิ่งกว่าพิษงูเห่า ดังนั้นทุกคนนะ อย่าไปอยู่ด้วยความประมาท ให้ตามเพ่งพินิจดูจิตใจของตนตลอดเวลาไป ตามควบคุมจิตตัวเอง ไว้เสมอเสมอแหละ อย่าให้มันเคลื่อนไหวไปในทางที่ไม่ดี อย่าให้มันแส่หาเรื่องทุกข์มาใส่ตัวเอง ต้องควบคุมจิตต้องภาวนาพุทโธไว้เสมอ เอาพุทโธคุณผูกจิตตัวเองไว้ อย่าให้มันคิดแส่ไปในทางบาปอกุศลต่างๆ ใช้ปัญญาพิจารณาประกอบกับสมาธิด้วย ใช้อุบายปัญญาสอน ใจนี่เสมอไปแหละ ทำไมถึงมายึดมาถืออยู่ ความยึดถือยึดมั่นถือมั่นในของไม่เที่ยงนี่นะมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เล่า แน่นอนแหละมันก็เป็นทุกข์สิ เพราะไปยึดเอาของไม่เที่ยงมาไว้ เมื่อถึงเวลามันแปรปรวนไป มันก็ไม่ได้สมหวังแหละมันก็เป็นทุกข์ อย่างนี้แหละ เหมือนอย่างว่ามายึดร่างกายนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของของตน เวลามันมีกำลังดีปกติอยู่มันก็สบายอยู่ ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่นัก คันเวลามันโรคภัยเบียดเบียนเข้าไปบีบคั้นเข้าไป เอาแล้ววันนี้ได้รับความเดือดร้อนแล้วใจผู้อาศัยอยู่ในร่างกายอันนี้นะ ก็อย่างนี้แหละ ถ้าเมื่อบุคคลไม่สอนตนของตนให้รู้แจ้ง ในความแปรปรวนของร่างกายตามเป็นจริงอย่างว่านี่ มันก็ต้องเดือดร้อนอยู่เรื่อยไปอย่างนั้น ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วการปฏิบัติธรรม มันก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลย ดังนั้นให้พึ่งพากัน ตั้งอกตั้งใจ มีความภาคเพียรเพ่งพินิจ อยู่ในตัวของตัวเองเสมอเสมอ ดังที่แนะนำมานี่แหละ ให้มามองเห็นความเกิดความดับความแปรปรวน ของร่างกายสังขาร ต่างๆหมู่นี้นะ อยู่เสมอไป อย่าไปเลือกฤดูกาล ว่าการนี้การเข้าพรรษาจึงขมักเขม้นทำความเพียร นอกพรรษาออกไปแล้วก็หย่อนยานไป ไม่ค่อยขมักเขม้นในความเพียรเท่าไหร่ ไอ้อย่างนี้นับว่ามันไม่ถูกต้องเลย ไม่ถูกต้องกับบทพระธรรมคุณ ที่ว่า อากาลิโก ไม่อ้างการอ้างเวลา เพราะว่าพระธรรมนั้นมีอยู่ทุกเมื่อ พระศาสดาทรงตรัสว่า เมื่อเราพิจารณาอยู่เวลาใด พระธรรมก็ปรากฏแจ่มแจ้งในใจอยู่เวลานั้น เมื่อตนปล่อยตนวางความยึดความถือ ไปเมื่อไรตนก็มีความสุขสบายใจอยู่เมื่อนั้น ถ้าปล่อยวางเรื่อยๆไป ก็เป็นสุขสบายใจเรื่อยไป เป็นอย่างนี้นะ จึงว่าพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโก ไม่อ้างการอ้างเวลาเพราะมีให้ดูให้เห็นอยู่ทุกวันทุกเวลาทุกนาที พระธรรมคืออะไรก็คือรูปธรรมนามธรรมนั่นเอง เมื่อย่นลงแล้วไม่ใช่อย่างอื่นใด รูปธรรมนามธรรมนี่ มันมีทั้งบุญมีทั้งบาปตกแต่งให้อยู่เนี่ย สิ่งใดบุญตกแต่งให้มันก็ดีมันก็ ปกติดี มีกำลังเรี่ยวแรงดี เวลาใดบาปมันมาให้ผลตกแต่ง มันก็ทุพพลภาพลงเป็นทุกข์เดือดร้อนไป นี่นามรูปนี่นะมันมีทั้งบุญทั้งบาป เป็นเครื่องตกแต่ง ดังนั้น ผู้ใดมาเพ่งพิจารณาเห็นอย่างว่านี้แล้ว ก็เว้นจากบาปเสียแล้ว เพราะว่าบาปนั้นมันมาแต่งให้เป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะอาศัยความเห็น แจ้งอย่างว่านี่เนี่ยเป็นเหตุให้คนเราไม่ทำบาป กลัวบาปนั่นมันจะไปตกแต่งร่างกายนี้ให้ ไม่ดีไม่งามต่อไป จะได้เสวยทุกข์ทนทรมาน เพราะ ความประมาทสั่งสมบาปอกุศลใส่ตัวของตัวเอง จึงได้รับทุกข์เมื่อภายหลัง นี่เรารักษาความรู้ความเห็น อันนี้ไว้อย่าให้มันเสื่อม เมื่อความรู้ความเห็นอย่างนี้ไม่เสื่อม แล้วอย่างนี้จิตใจมันก็เป็นปกติไป เอาใครด่ามามันก็ไม่โกรธบัดนี้ ใครตำหนิตีเตียนมามันก็ไม่เสียใจ โลกอันนี้จะเราหนีไม่พ้นหรอก ถ้าเขาชอบใจเขาก็สรรเสริญให้ ถ้าเขาไม่ชอบใจเขาก็นินทาให้ อันนี้เป็นโลกธรรมดา หลีกเลี่ยงไม่พ้นผู้ที่เกิดมาในโลกนี้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่พ้นจากคนนินทา สาอะไรคนธรรมดาสามัญ นี่ต้องมีอุบายสอนใจเตือนใจของตนอย่างนี้เสมอเสมอไปแล้ว มันก็ไม่หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญคำนินทา ของคนในโลกนี่แหละ ข้อสำคัญก็มาดูตัวของตัวเองนี่ ถ้าเห็นว่าตนนั้น บริสุทธิ์ จากบาปโทษมลทินอยู่ ใจตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ มีความสำรวมระวังอยู่ไม่ได้ทำเสียหายอะไร เมื่อรู้ว่าตนเป็นปกติอยู่อย่างว่านี่นะมันก็ไม่ต้อง เดือดร้อนกับคำสรรเสริญคำนินทาของคน วางตนให้สม่ำเสมอไปได้ นั่นแหละเรียกว่าผู้ประพฤติธรรม ผู้ตั้งอยู่ในธรรม ผู้มีธรรมเป็นวิหารเครื่องอยู่อาศัย ทั้งกลางวันและกลางคืน ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้